I want you to show me how to get to know someone like you.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับผมเด็กไทยผมชื่อไอซ์เนาะแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft ใน modpack ที่มีชื่อว่า RL Craft Bedrock นะครับผมนะกับน้องอะไรครับผม
เดี๋ยวครับผม
เย
คนสุด้ท้ายและก็ผู้รอดชีวิตคนเดียวในโลก
เออ
เพราะคนที่เหลือตายหมดแล้ว
คนที่เหลือ เออคนที่เหลือไปรับใช้ชาติอยู่นะครับนะก็อ่าสู้ต่อไปครับ
รับใช้ชาติในฝันนะส่วนอีกคนก็มีหน้าที่
เออรับใช้ชาติ โอเคเดี๋ยวพี่กินน้ำก่อนโอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องนิว
โอเค ไปล่ามังกรตัวสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะมีหลายตัว
อืม ง่ายจะตัวสุดท้าย
โอ้ย
โอ้มีกอบลินมาด้วยโอ้แหลกมาก
ก็ โอ้ย บินมาจากไหน
เย็ดเคเมื่อกี้แหลกเลย
ไหน หา
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะแหลกมากเมื่อกี้
ไม่รู้ผมไม่รู้มันแหลกมากวันนี้เราก็จะเดินล่าหามังกรยาวเลยทุกคนก็จะเห็นเราเดินล่ามังกรยาวๆเลยนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวก็
ถ้าเจออะไรก็อาจจะแวะบ้างนิดหน่อย
ขอกันมา ต่อวักต่อวัก
แต่ว่าแบบ
พี่จำได้ว่าผจญภัยเมื่อวานเมื่อวานนี่ไงสอเสือว่าไปสอเสือที่ไหนวะ
ที่อ๋อ ว่าไป เอาสอเสือเนี่ยนะโอเคไหนเออ
โอ้ พี่หาย
โอ้ไก่
วิ่งดีกว่า
โอ้ยวิ่ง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 ดีกว่าวิ่งดีกว่าโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะ
<laughs> เสียดายตรงนี้เป็นไบโอมน้ำแข็งเลยครับ
ลืมไม่ หนังซวยแล้วไม่ได้เตรียมชุดหนังมาด้วย
หืมชุดหนังช่วยได้เหรอ
เราเราไม่ได้เตรียมเอ้าเขียนพี่ว่าต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
อ่าพี่บอก
มันหนาวตายเนี่ยเนี่ย <laughs> มันจะหนาวตายเนี่ย
ใช่ก็วิ่งจนกว่าจะเจอเฮ้ยมีบ้านอยู่มีบ้านอยู่นี่
อุ้ย อุ้ยเข้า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 ก่อนเข้าก่อนตอนนี้ต้องเข้าก่อน
เดี๋ยวบ้านอะไรก่อน
อุ้ยเราจะหนาวตายนะเนี่ยเราจะหนาวตายนะเนี่ย
อันดับแรก พี่ได้ยินเสียงสเกลอะสเกลอยู่ด้านใน
เสียงสเกลโอ้โห
ประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่ข้างหน้าจิมมี่
มันหาประตูไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วแต่มีจิมมี่อยู่ด้วย
โอเคมาแล้วโอ้โหจีนี่นี่ขอพรสามข้อได้อะไรได้ลูกตะกั่ว
เออพอดีเลยจิมมี่ติดไฟด้วย
โอ้ยแหลกลูกขาวจินนี่บ้านไหนเนี่ยใช้ไฟได้ด้วย
ใช่นั่นสิแปลกมากด้วย
เขาพัดลมใช้อะไรแอนตินี้จินนี่ที่ไหนนะใช้ไฟได้นะ
อย่างน้อยก็ได้ลูกธนูมาด้วยแล้วเนี่ย อ้าวน้องตายเหรอ
กลายเป็นซาก กลายเป็นซาก
อ่ากดใช้น้ำยากดใช้น้ำยา น้ำยาอยู่ในกล่องกล่องบนสุดข้างขวา มันมีมันเป็นน้ำยากดสีม่วงใช้อันเดียวเนี่ยเอามาแค่อันเดียวแล้วก็ใช้ เวลาเรา
มันทำอะไรได้อะ
มันจะ อ่ากลับมา อ่ามันจะว่าไปจุดที่เราตายล่าสุด
อ๋อมีประโยชน์จังเลย <laughs> มีประโยชน์จังเลย
ใช่ ที่เลยพกไว้ที่บ้าน
งั้นเก็บมาไว้ อุ้ยมีประโยชน์แท้ๆ โอ้ยแต่เกิดมาปุ๊บโดนบีโอ้ยโอ้ยคุ้มไม่ได้ที่ใช้เนี่ยเกิดมาโดนเออเออเออ
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยกูยังไม่ทำอะไรเลยนะเว้ยใจเย็นดิวะ ใจร่มๆดิพ่อหนุ่ม เย่ เล่นอย่างเดียวเลยโอ้ my god เนี่ยคนคนบ้านนี้นี่เถื่อนจังเลยครับเนี่ย คนบ้านนี้นี่เถื่อนเถื่อนเนี่ยนี่เราเราต้องใช้พริกอ่ะ เพราะว่าเราจะได้วิ่งในฤดูหนาวได้
อ๋อโอเคโอเค
ต้องใช้เยอะเลยด้วย
พี่จะจัดการอะไรบ้าง
สักชุดหนึ่งน่าจะได้อะ ชุดหนึ่งเลยโบทอยู่ไหนอันนี้เอาโบทออกมา
บอกโอ้ยมาดิ
เอาเอาโบท
กลับมาเข้ามา นี่เนี่ย
หวังว่าของที่หายหมด
เรียบร้อย นายมันโด เอาออก
โอ้โหแม่งเยอะตายเลยเว้ย โอเคมา ไปปลูกต้นพริกโลด ต้นพริกต้นพริกอยู่นะไอ้เชี่ยก็บินลืมไปเลย
เข้าดิให้เออสวย
โอ้ย
ทำเสียงลูกอะไรขออภัยด้วยนะครับ เช็ค โอเค
อ่ะ คำหยาบหลุดคำหยาบหลุดโอ้โน
<laughs> โอเค
ขอโทษครับปากเอานิดนึง
อันนี้เยอะมา
แต่ไม่มีพิษครับปากอะไรเฉย
นะมาแต่ไหนอีก อืม เกือบตาย
ใช่ใช่เบ็ด
เกือบตายของเยอะจัดเลย มีอะไรบ้างเนี่ยกระดูกเอาออกไป อัดโล
กระดูกโยนทิ้งเลย
เหรียญโกเอา
โอเคเดี๋ยว
แผนที่แผนที่ไว้กัน
ครับ อ้าว อ้าว สรุปคือ ต้องโตเองด้วย วัด เอาว่ากบกบกัดกบกัดกบกัดโอ้ยกบกัด
กบกัด
เอา อ่ะกบกบอยู่ดีก็เดินมากัดเฉยอะไรวะ
เอามันไม่ได้แลบลิ้นอ่ะทำไมมันกัดวะ
ไม่มันก็แลบนี้แหละแต่ผมไม่รู้ว่ากัดเอาเอาเอาต้นไม้อะไอ้ต้นไม้อยู่ดีก็เดินมาล่าเฉยเลย
ไป
เออต้นไม้ปีนเกลียวอะ
ไปตัดต้นไม้เปล่า
เกลียว ยังไม่ทันตัดเลย ต้นไม้ปีนเกลียว
อ๋อ
Six and a half hours later.
แบ็คแพ็ค
โอเคใครก็ชอบ แต่บางทีมันก็ไม่จำเป็น
มันใส่ได้แค่เดียวเอง
เออหามังกรยาวตอนนี้
โอเค backpack อยู่นี่ ไหนดูซิ แฮร์รี่อีกแล้ว คราวนี้เป็นขายอาวุธ ชาโดเลน ชาโดเลน ออกทองด้วย
แต่ว่าเอเดี๋ยวนะ อ๋อช่วยแถวบ้านอ๋อไม่ใช่
แทบไม่มีเลยอ่ะ
เอ๊ะ ไม่ใช่
นี่มีเหล็ก มีดาบอันนี้ด้วย ดาบเมทห้าโคตรห่วยแตกโคตรน้อยด้วย
โอ้ยเจอแถวบ้านตัวเองจริงด้วย โอ้ แม่งบินมาไหนไม่บินนะแม่งบินมาแถวบ้านตัวเอง ทีนี้
<laughs> โอเค น้ำแข็งอันนี้มีบัฟอะไรครับ บัฟแหลมคมสองแหลมคมสามเลยเหรอ โอเค
จอดก่อนจอด จอดจอดจอดโอเคจอด
โอ้พระเจ้าจอร์จโอเค ได้เวลาตั้ง อันนี้เป็น กังหันแล้วกันนะ กังหัน นะ เอมเมอรัล เอามาทำไมไม่รู้ เรียบร้อยตั้งที่ว่าเป็นกังหันแล้ว
สูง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 โอ้ยมังกรนี่บินมังกรควบคุมยากจริง
เวลาบินมังกรควบคุมยาก พี่ว่าไม่ยากนะ
ไม่ที่มันยากไม่ใช่นะตอนลงจอดแบบจอดให้มันแบบเข้าลูกเข้าทางนี่แหละ จอดยากจริง
อ๋อ
ๆโอ้
มืดจัดเลย
จะบังคับมันนั่งยังไงอ่ะ
กดย่อ
เดี๋ยวนะ กดย่อแล้วมันไม่นั่งอ่ะ
อ๋อ
เออเฮ้ย
แสดงว่า ต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นนะ
Two thousand years later.
โอเคครับ มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว โดนเล่นก่อน
อันนี้เปิดคลิปไม่ใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วว่าแต่ว่าโดน
โอเค เออ
โดนกระดูกเล่นก่อน
เจอมังกรแล้ว เฮ้ยเจอมังกรแล้ว
เจอมังกรแล้วไงนี่เหรอ ไม่เข้าใจ นะ
เย่ในสุดเจอมังกรสักทีโอ้มาจากไหนวะเนี่ยมังกรโอ้สุดยอด
ดูท่าจะหนัก
เขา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 เชื่อแหละเขาเขาต้องเชื่อแหละ
โอ้
มา
โอ้ แสดงว่า armor น่าจะเยอะครับ
อะไร
โอ้โหพุ่งมาตีได้ด้วย เชี่ย เอาเอาเอาพี่ติด เนาะ
อ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวมังกรทำโอ้ my god
โทเทมพี่ทำงานนะเมื่อกี้แต่ว่าทำไมตายวะ
อุ้ย สองทีเกือบหลับโอ้ my god เอ้ยไม่ทีเดียวนี่หว่า
โทเทมพี่ทำงานนะทำไมตายวะ เอา
อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
โทเทมไม่ทำงาน
ไม่ทำงานไปแล้วแต่ว่าทำไมตายวะ
โทเทมไม่ทำงาน
เออ
อันนี้เปล่าโดนสองทีหรือเปล่าหรือเป็นเพราะพิษมันเปล่า
น่าจะเดี๋ยวมังกรนี้ไม่มีพิษไหม
อ้าว ไม่รู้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 ใครใครจะไม่รู้ใครจะไม่รู้
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ
โอ้ my god โดนหมดมาก
แล้วพี่เก็บของยังไงเนี่ย
อ้าวเวรกรรมมันต้องไอ้นี่ต้องหาของ
มันตามพี่ดิ ไม่ได้หาของแต่ว่ามันตามพี่ตอนนี้
ตอนนี้ขอใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ไม่มีของสวมใส่แล้วตอนเนี้ย
กลัวอยู่ ตามนานแล้ว
โอเค
เออตาย
แล้วก็เอา กระทาดาบอะไรโอเคพร้อมแล้ว แอปเปิลทอง yes อุตส่าห์หมกไว้ อ่าถุงเนี่ยเก็บไว้อาหาร
มันแทบไม่ช่วยเลยแฮะ
ยา <laughs> มังกรตีแรงจัดตีแรงจนทะลุโทเทมเลย
โอ้โห เอาแม่ง
เออ
เกีย ถอยแล้วกู
โอ้โหแล้วเลือดตอนนี้คือมีอย่างน้อยอ่ะ
มันตามพี่อยู่ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
ยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
ของพี่จะหายไหมเนี่ย
แม่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้ทุบหลุมศพหลุมศพก็ไม่หายอ่ะ
พี่ทุบไปแล้ว
อ้าวเวรตะไลแล้วไงแล้วพี่ตายปะแล้วพี่เก็บของทันปะ
เออ เรียบร้อยตายอีกแล้ว
อ้าวเวรเอ้ยไม่ไม่ไม่ผมเก็บทันผมเก็บให้ผมเก็บให้
มันอันนั้นเว้ย
โอเคธนูอุปกรณ์
คือเวลาพี่เก็บปุ๊บ จะใส่ของอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามังกรตีทีเดียว ขาหัก
เออมังกรนี่ตีแปลกมันตีทีเดียวขาหักเลย
อืม
ตอนนี้ผมสู้อยู่ตอนนี้ผมสู้อยู่ตอนนี้ผมสู้อยู่
ไม่มันพ่นมันพ่นพิษทีเดียวขาหักเลย
โอ้โห
เรียกพ่นพิษเหรอวะ
ทำจริง
ใช่
มันเรียกพ่นหายใจได้ไหมพ่นลมหายใจ
นั่นแหละ พ่นลมหายใจ อ่าผิดอัน
โอ้เจ็บ
เจ็บหนักด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยยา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 
เอ้า แม่งเอ้ยใส่ของได้ไม่เสร็จเลย
โอ้โห
แม่งกลับมาอีกแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god คือพี่ต้องแบบ พี่ต้องรีบเก็บของแล้วก็รีบเข้าบ้านอ่ะ ตอนนี้ผมรออยู่ตอนนี้ผมรอ
เออ
ผมรออยู่ตอนนี้ผมรออยู่
เกิดมาแล้ว
รีบเก็บของรีบเก็บของเลยเดี๋ยวผมวิ่งกลับเข้าโอ้ my god ตกน้ำ
อยู่ไหนวะอยู่นี่
ปุ๊บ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  อืม อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอือ อุ้ยโดนละโดนละโดนแล้ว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 
ยังโดนทีเดียว
เออยิงแล้ววิ่งยิง
วิ่ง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 เข้าบ้านแล้ว
เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไหนวะ
แล้วพี่เข้าบ้านแล้วพี่เข้าบ้านแล้ว
โอเคเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วโอ้วิ่งหาบ้านไม่เจอ
<laughs>
ผมมาแล้ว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 อยู่ไหนวะ มังกรตามมาติดเลยเว้ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ของหายไปไหนบ้าง
โอ้โอ้ my god โอ้ my god my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่อาวุธยังอยู่ที่ผมอาวุธพี่ยังอยู่ที่ผม
โอเคโอเค
เย้วิ่งกลับมาก่อนวิ่งกลับมาก่อนบ้านด้วยนะเข้าบ้าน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  go home go home go บ้านอยู่ไหนวะประตูอยู่ไหนวะ
เอา ประตูน้องเพิ่งเดินผ่านไป
เอ้า เพิ่งเจอประตูเลยวะ ตายแล้วแล้วอุปกรณ์อยู่ข้างนอกสวยแล้ว
นั่นสิตัวละ
นะ เนี่ยเจอแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรมันมันเพิ่งมันเพิ่งผ่านไปมันเพิ่งผ่านไป
โอเค โอเค
เอาของได้เอาของได้
พี่ออกมาเก็บของบางส่วนได้ปะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนี้เอง
ของอะไรเนี่ยของพี่เหรอ
เก็บเก็บไปหมดเลย ของของทั้งหมดเลยของทั้งหมดเลยทั้งหมดสำคัญหมดเลย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเอาของไว้ในกล่อง
คาถากับ คาถากับน้ำไม่ค่อยได้ว่ะ
ฮะ
อ่ะโอเค
อืม
ครบละ ของเต็ม
โอเค
นะ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บของในกล่องนะพี่
ไปบ้างอ่ะ
โอ้ของอยู่ในกล่อง พวกดาบแล้วก็อาวุธพี่อะอยู่ในกล่องหมดเลย
โอเคโอเค
โอ้ของอย่างเยอะเลยคนคนนี้
แฮะ <laughs>
ดูเราของเรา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 
อืมหมดแล้วมั้ง
อันนี้คือเป็นอันนี้คือเป็นพี่ รู้ว่ามันมันไม่ช่วยแต่ก็เก็บเก็บไว้เถอะ
นะ
ก็พอได้อะมันก็พอได้อยู่อะ
อืมเนี่ยพอได้อะ โอเค เรียบร้อย ไปตีต่อ
ขนาดขนาด
อ่าตก
ขนาดมังกรตัวนี้เนี่ย นะนะมันไม่มี
มันไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่มี
พลาดไม่ได้เลยเนี่ยหายอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เจอละเจอละเจอละ
เจอหนูแล้วเอ้ยไม่ใช่เจอมังกรแล้ว
เจอหนู
เมื่อกี้ตีหนูอยู่ไงก็เลยเรียกหนู หูแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ โอ้
มังกรน่ะเหรอ
ใช่
พี่แป๊บนึงนะผมขอกลับบ้านมาครับลูกธนูก่อนเพราะเพิ่งได้นี่มาเมื่อกี้เลย ของพวกลูกธนู
แม่ง
เอ่อวะ แท่งไม้แท่งไม้ชักแท่งเนื้อ yes เจอไหม แล้วก็
อยู่ไหนวะ มันบินอยู่ข้างนอกอะ
คลิก
เอากด บักบัก
โอเคได้ธนูแล้ว โอ้ my god โอเคได้ละ ได้มาทั้งหมด เอ่อห้าสิบห้าลูกใช้ได้อยู่
โอ้
ปั๊บกลับก่อนตรงนี้
เจ็บไหมเนี่ยโอ้โห
บอส บอสมีเลือดเท่าไหร่ อุ้ยโอ้โหพี่ตอนนี้บอสมีเลือดเท่าไหร่
เฮ้ย เลือดมังกรเหลือสามร้อยกว่าเองเอาเอาบังบังจอบังจอ
เนี่ย บางจอทั้งคู่เลยตอนเนี้ย
<laughs> เอาบินแล้วฮะ เดี๋ยวปรับไปอีกทางก็ได้
โอเคผมก็ ธนูธนูปรับตำแหน่งก่อนตอนนี้
เอา
ในคนธนูเอ่อยังไงวะ ปึ๊บอุ้ยบอสอยู่บนหลังคามังกรอยู่บนหลังคา เอ๊ะเหมือนจะบั๊กหรือเปล่าวะ
ไม่น่าบักหรอกมัน มัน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  เอา
เหมือนมันจะบั๊ก
โอ้
เว้ย
มันเล็งพี่ หรือเปล่า มันเล็งน้องนี่หว่า
เว้ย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 โอ้ยครับ
โอ้
อุ้ยเจ็บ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 เลยนี่เจ็บเลย
โอ้โอ้โอ้ เชี่ย
อุ้ยตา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 ยโอ้ my god
เสียโทเทมมัน
อุ้ยตีโคตรเจ็บ ตีโคตรเจ็บเลย
ใช่สองทีตายอ่ะ ไม่ไหวปะ
อู้อู้เข้าบ้านหมดโอ้ยแหลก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 ไม่ไหวไม่ไหว
ของที่ตายไม่ไหว เดี๋ยวเซฟเตียงข้างบนดีกว่า
นอกตอนนี้พี่ยังปลอดภัยอยู่ ตอนนี้ของพี่ยังปลอดภัยอยู่อยู่ข้างนอก
โอเค
โอเคใส่ของแป๊บ
เซฟเตียงเรียบร้อยไป
โอเค
มันยังอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว อุ้ยของหายบางชิ้นเหมือนมันมีของบางอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เหมือนจะมีของชิ้นหนึ่งผมหายไปแต่ไม่เป็นไรมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
มันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่ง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 
โอ้ แหมเล็งแต่พี่ฉันอย่างเดียวเลยเว้ย สงสัยมังกรจะชอบพี่พิเศษ
ไม่ใช่อ่ะน้องอยู่ในบ้าน <laughs>
เออ ประเด็นคือไอ้คนมีลูกธนูอะแม่งยิงว่าวยิงไม่ค่อยโดนไง
หนักเลย อ้าวน้องไม่มีลูก
พี่พี่ยิงโดน
ลูกธนูเหรอ
แล้วพี่มีผมมีเต็มเลยพี่เจ้าไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่สอง stack นะ
โอ้เขามีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรมา
ซอมบี้ เดี๋ยวผมเก็บของให้ เก็บเก็บของให้แล้วตายซะ ไหนว่ามังกร ไหนมังกรอยู่ไหน
เอาอยู่หลังบ้านเอาง่าย
หลังบ้านเหรอ หลังบ้าน
ๆแถวๆหลังบ้านอะ
หลังบ้าน
หน้าน้องอ่ะ หลังบ้านฝั่งฝั่งกระเป๋าพี่อ่ะหลังบ้านฝั่งกระเป๋าพี่อ่ะ
ไม่เจอนะ ฝั่งกระเป๋าเหรอ
ฮะ
ไม่เจอนะเนี่ยจริงไม่เจอเลย
ไม่เจอแต่พี่เห็น เอ๊ะ
ว่าแต่ว่า
มันเห็นลางๆนะเพราะว่ามันล่องหนมันหาย
เอ้า มังกรล่องหนได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันหาย เข้าใจคำว่ามันหายไหม
อ๋อ
คือแบบ
เข้าใจ
สุดสุดระยะการมองเห็น
อ๋อ งั้นพี่เดินหามันได้ไหมผมผมต้องรักษาตัวเองก่อนโดนยิงไปหลายนัดเหลือเกิน
โอเคโอเค เก็บมา แน่
โอเคเดี๋ยวเก็บ
อ๋อแม่งต้องเก็บสองที
อ่ะพี่นี่กระเป๋าพี่อยู่นี่กระเป๋าพี่สีขาว แล้วก็อันนี้ของพี่ แล้วก็อันนี้ก็ด้วย อะไรอีกวะ อ่ะ อ่ะอย่างน้อยเนี่ยอ่ะที่ขุดของพี่อ่ะโล่ แล้วก็อะไรอ่ะไก่
ตอนนี้ต้อง ใส่ใส่โล่โล่โล่ใช่ต้องใช้โล่ ซอมบี้เด็กเหรอ่ะ
เอ้ยผม ผมเก็บอุ้ยโอ้ซอมบี้จิ๋ว
เกือบตาย
โอ้ยเกือบตายแล้วตอนนี้
โอเค
โอเค
กินน้ำให้พร้อม
กินยาแล้วเก็บของ
ไป
แป๊บดูของข้างบนก่อนเนาะมันมีพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราใช้ครับของบางชิ้นและบางอย่าง
เดี๋ยว มังกรอยู่ไหนวะ
ในนี้โอ้โหไม่
เอ้ามังกรมังกรไปตีหมู่บ้านแล้วมังกรไปตีหมู่บ้านแล้ว
แม่ผมก็ เอ้า เว้ยมังกรลามปามนะเนี่ย
อ่ะ
ลามปามจ้าจ้า ครับเตรียมของก่อน
ตีไม่เขาโดน
ยังไม่ได้เตรียมเป็นมังกรมึงไปซะ
มังกรติด ยิงฟรีดิงั้น เดี๋ยว ตัวอะไรตีเนี่ย
ผมมาแล้ว
เอาแม่ง
เงียว
ค่าสถานะแม่งเป็นแนวนอนไม่อยากให้มันเป็นแนวตั้งนะ เอา
อันนี้มังกรติดบั๊กหรือว่า
ใช่มังกรติดบั๊ก
อุ้ย
แต่อย่าเข้าไปใกล้ <laughs> ติดบั๊กอยู่แต่อย่าเข้าไปใกล้
หัว ได้ได้ได้เหมือนเมื่อกี้ผมโจมตีมันไม่เข้าหรือเปล่าวะ
ก็ตีเข้านะ
ไม่ตอนเมื่อกี้พวกผมใช้กระทาไงกระทาแล้วมันเหมือนมันเหมือนตีมันไม่เข้า
อ๋อมันโดนยากไงมันต้องโดนตัวเต็ม
อืมก็จริง
ๆแล้วอะไรนักหนาเนี่ยไอ้กระดูก
โอ้โห อัศวินตามเต็มเลยตอนเนี้ยผมอะ
โอเค ตีกระดูกแล้วเรียบร้อย โอ้โอโอ้โอมันบินแน่ๆ มันหลุดแล้ว มีตัวหลุดมีตัวหลุด
โอ้โห
โอ้ชิบหายละ
เห็นละมังกรหลุด
หายไม่ใช่อะไรนะมัน ติด มังกรหลุด
เอาไว้แล้วมังกรหลุดเห็นแล้ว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  โอ
หลุดแล้วมันไปไหน
้ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไปไหนไกลยัง
โอ้โหเดี๋ยวนะเหมือนมันจะบินเข้าไปทางหมู่บ้านหรือเปล่าโอ้ใช่บินเข้าไปทางหมู่บ้าน
ใช่ใช่แต่มันจะตายแล้วแหละ
สูงเลยเลยวะ โอเคผมมาแล้ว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 
มังกรตีหมู่บ้าน <laughs> มังกรตีชาวบ้านอยู่ ทำไมยิงแล้วมันสโลว์จังวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม
ลวง
โอ้
ลวงสโลว์มาก
ไม่โดนจริงๆวะ กระสุนคือแบบบินไปช้าช้า
ช้าแล้วกายยากใช่ไหม น่าจะใกล้ตายแล้วแหละ
อืมน่าจะ มั้งนะ นักรบสองคนปิดชีพมังกรพืช
เลือด เลือดเหลือห้าสิบแล้วเลือดเหลือห้าสิบแล้ว ฟันฟัน
อุ้ย
สิบเจ็ดแล้วเย
ฟันอย่างเดียวตอน้
ชนะแล้ว เย้
โอ้ย
แม่งตายอย่างเยอะเลยที่ไหน
แล่ แล่เนื้อ แล่เนื้อแล่เนื้อครับจังหวะนี้แล่เนื้ออย่างเดียวครับ
กดเอาเดี๋ยว
เป็นยังไง
ได้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไงโอ้ย สังหารกับไว้ชีวิต เอาสังหารอ่ะ
เรียบร้อยครับ
โอเค
เนื้อ ได้แล้วด้วยเนี่ย
นึกว่าจะไว้ชีวิตไป ก็กระดูกมังกร
หัวใจมังกรหัวกะโหลกมังกรแล้วก็เกล็ดมังกรแล้วก็กระดูกมังกร
เยอะอยู่นะ
อ๋อ my god อุ้ย รู้สึกดี รู้สึกดีจัง อ๋อเฮียบินไม่ได้ อ่ะกิวบินไม่ทำงาน
ไม่ใช่หรอกมันบั๊ก
เนี่ย ได้เกล็ดมังกรมาตั้งยี่สิบเจ็ด แล้วก็ได้หัวใจมังกร
อืม
หัวใจมังกรที่ทำอะไรได้อะ
ไม่รู้อะอ่านอ่านดูเลย
สิ่งแรกทำนะกลับบ้าน ตอนนี้กลับบ้านก่อน
อ่านดู
ไปทำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวปิดซีรีส์
นี่ก็เปิดสิ้นแล้วนี่จบแล้วเอ๊ทุย
จบไวจริงๆ
เข้ามาทำอะไร
คนดูแบบเฮ้ยจบไวจังเลย
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับ
โอเคปิด
RL Craft Bedrock นั่นเองนะครับนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอ่อผมนะเออเจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะครับบ๊ายบายครับผม
ในซีรีส์หน้าครับผม
ในทีฮะซีรีส์อะไรนะ
ซีรีส์หน้าไงเราก็มีซีรีส์หน้ากันอีกไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเค
ซีรีส์ต่อไป
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวถามก่อน
Till the day I die.